สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ในส่วนของหัวข้อนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ จะมีอะไรบ้างนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ก็ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ ก็สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุดิน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีถ้วยขึ้นมา 4 ไม้เท้า แล้วก็ The Magician นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานคุณในช่วงเวลานี้นะ จริงๆก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันเรียกว่าต่อยอดความมั่นคงในชีวิตได้ หรือว่าเป็นการลงหลักปักฐานแล้ว ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเราพูดคุยฉาบฉวยเท่านั้นนะคะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงจริงๆ คุณถึงจะเปิดโอกาสเปิดใจได้ หลายคนก็อาจจะมีใครเข้ามานะในช่วงเวลานี้ แล้วก็ มี The Magician ขึ้นมาด้วย รู้สึกว่าตัวตนของคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเก่ง มีทักษะอะไรบางอย่างที่เป็นวิชาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรต่างๆนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนเก่าของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ Adolita of Earth นะคะ เหรียญมา 7 ถ้วยจะยังไงจ๊ะ เขาน่าจะมี choice มี option มีตัวเลือกนะในช่วงเวลานี้รวมถึงในเรื่องของการงานด้วย ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คนเก่าๆของคุณเขาค่อนข้างที่จะอาจจะดูเป็นคนที่น่าเข้าหาก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ทำให้คนอยากที่จะเข้าหาเขาเยอะนะ มีไพ่7เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ มันมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังประเมินดูว่า choice ไหน option ไหนที่มันน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของเขามากที่สุด จะได้เริ่มต้นในการที่จะ มีความรักหรือว่าสานสัมพันธ์นะคะ ในแนวทางเนาะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องในความสัมพันธ์เนี่ย เราก็มองว่าอาจจะเป็นการทำงานแนวทางหนทางในการใช้ชีวิต option ช่องทางต่างๆที่ต่อยอดในชีวิตได้นะคะ มาดูข้อความจากเขากันเลยนะ ชาวธาตุดินว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยหนึ่งนะ คนเก่าของคุณนะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันย์เนี่ย คนเก่าของชาวธาตุดิน เขารู้สึกยังไงคะ มีไพ่ The Lovers ขึ้นมา The Star แล้วก็ King of Swords นะคะ มันรู้สึกว่าความรู้สึกเขามันค่อนข้างชัดอยู่นะ เขาก็รู้สึกแหละว่าจริงๆคุณก็ยังเป็นโอกาสเป็นทางเลือกเป็นความรัก ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็คู่ควรกับการเป็นโอกาสทางความรักอะไม่ได้ตัดคุณออกไปจากช้อยเลยแม้ว่าเราก็ห่างหายจบกันไปแล้วนะคะ เห็นคุณดูมีความสดใส คุณมีความร่าเริง เขาจะอาจแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะ เขาเห็นถึงความเคลื่อนไหวของคุณ เห็นการ shining เห็นการที่ คุณโดดเด่นมากในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นที่จับตาของหลายๆคนนะ แล้วก็ ดูแล้วตัวคุณค่อนข้างเป็นคนเก่ง เขาอาจจะตามติดชีวิตคุณในบางช่องทาง แล้วก็อาจจะ รับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะเห็นแหละว่าตัวคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะชาวธาตุดิน มีไพ่6ดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่5ไม้เท้านะ ถ้าถามว่าความรู้สึกเขา เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะ เรียกว่าให้คุณ move on หรือว่าให้คุณไปต่อกับชีวิตคุณได้แบบแฮปปี้เลยนะ จริงๆเขาไม่ได้รู้สึกแฮปปี้เท่าไหร่หรอกในช่วงเวลานี้น่ะ มีความหนักความหน่วงอะไรเยอะแยะเลย มีเรื่องราวที่ต้องจัดการเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาก็มีอีโก้ที่สูงเกินไป ทั้งเขาและคุณเนี่ยทำให้มันเกิดปัญหาความขัดแย้งหรือว่าไม่ลงรอยกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุดินอีกคะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ มีไพ่1ถ้วยค่ะ แล้วก็ The Chariot นะคะ มนมองว่านะ ในช่วงเวลานี้เขาก็อยากจะบอกแหละว่าจริงๆเขาก็ยังรู้สึกดียังห่วงใยคุณอยู่มากๆเลยนะคะ เป็นการ เดินทางทางความรักที่เขารู้สึกว่าจริงๆมันมีความสุขซ่อนอยู่ในนั้นมากมายเลยนะ ก็อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะที่ เราอาจจะไม่สามารถไปกันต่อได้อะมนเห็นถึง เหตุผลในเรื่องของอาจจะคนอื่นๆที่ไม่ใช่แค่คุณ2คนด้วยนะคะ รวมถึงอุปสรรคอะไรปัญหาที่อาจจะเป็นเป้าหมายในชีวิตที่ต้องฝ่าฟันก็ได้มันก็เลยอาจจะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่ไปกันได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่แหละในช่วงเวลานี้ ไหนดูซิคนคนนี้นะ เขาอยากจะ take action อะไรไหมคะ ถึงชาวธาตุดินเนี่ย มีไพ่ Hierophant นะคะขึ้นมา ไพ่ The Sun แล้วก็5ถ้วยนะคะ จริงๆเขารู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย อาจจะอยากขอโทษคุณ หรืออาจจะอยากแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่ก็อยากให้คุณยกโทษให้ หรือว่าอยากที่จะปล่อยวางกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ไปยึดติดโกรธอะไรกัน แม้ว่าจะเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนหน้านี้ พยายามที่จะปล่อยวางนั่นแหละ เขาอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และมีพลังงานบวกๆนะคะ ให้ระหว่างตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนาะ โอเค หลายคนนะ มนมองว่าเขาอาจจะอยากเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณตัวเขาเป็นยังไงคะ มีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ 4 ไม้เท้า ไม้เท้ามาเลยจ้ะ The Star แนวโน้มความสัมพันธ์นะ มนมองว่าถ้าจะไปต่อหรือถ้าจะมามีการวนกลับอะไรกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันกับการที่จะไป ลงหลักปักฐานกับคนคนนี้หรือสร้างความมั่นคง ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส มีโอกาสอยู่ในการ celebrate อะไรต่างๆนะคะ มันเป็นในเรื่องของความหวังที่เราเริ่มที่จะคาดหวังได้แล้วแหละ แต่ยังปลายทางมันยังค่อนข้างยากและต้องฝ่าฟันอีกเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มเอาคำบทสรุปมันจะน่าจะเป็นในแนวทางไหนคะ ชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่6เหรียญ คนมองว่าได้มีการพูดคุยแชร์ริ่งในเรื่องราวต่างๆในชีวิต แล้วก็ อาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ก่อนที่2ถ้วยจะขึ้นมาอีกนะ คือพลังงานอันนี้มันขึ้นมาแล้วไง แล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี condition มีเงื่อนไขเยอะเหมือนกันความสัมพันธ์นี้อุปสรรคก็เยอะนะคะ ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนดี แต่มนมองว่าเห็นถึงการปรับความเข้าใจเข้าหากัน ให้มันรู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นแหละ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินนะคะ King of Earth ราชาถือเหรียญ Queen of Earth ราชินีถือเหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้หนักหน่วงนะคะ เครียดก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองไปเลยสิคะ ทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกว่ามันมั่นคง เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองแฮปปี้นะคะ หรือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิต สร้างความมั่นคงในชีวิตให้ได้ก่อน สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันเครียดมันกังวลระหว่างที่เรามีความรักมีความสัมพันธ์อยู่ มันก็จะเบาบางลงไปด้วย ถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นมีการงานการเงินดีโอเคแล้ว เรื่องราวของความรักมันก็ไม่ต้องมาเครียดอะไรมากมายแล้วนะคะ เพราะว่า ต่อให้เรามีใครหรือไม่มีใครเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่ตลอดเวลาเนาะ ประมาณนี้คือแบบให้เห็นภาพจริง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาราศีของเขานะ มีชาวกรกฎนะคะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีพฤษภมันขออีกหนึ่งราศี แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะ ประมาณนี้นะ ก็มาดูกันตัว healing message นะคะ อยากให้ชาวธาตุดินหน่อย เป็นอะไรจ๊ะ healing message สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ meditation นะคะ calmness ต้องบอกว่าหลายคนในที่นี้น่าจะเป็นอะไรที่ ว้าวุ่นแหละ คิดเยอะคิดมากนะคะ ช่วงเวลานี้ทำจิตใจให้สบายผ่อนคลายนะคะ รู้สึกได้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นข้างในจิตใจตัวเอง แล้วก็ อยากที่จะทราบคำตอบอะไร อยากที่จะทำอะไรให้มันกระจ่างชัด หรือสิ่งต่างๆ อยากให้คุณมีสติ มีความรู้สึกว่านิ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้มันจะช่วยให้คุณผ่านพ้นกับสิ่งที่วุ่นวายหรือว่าวุ่นใจไปได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินนะจ๊ะ ขอให้ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ รวมถึงชาวส่องทุกท่านเลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ